ไม่มูก็รวยได้ค่ะทุกคนฟังให้ดี วันนี้นะคะคุณไปดูค่ะที่บ้านของคุณน่ะ คุณมีแหวนไหมเออไม่มูนะอันนี้ไม่มูนะเพราะเราใส่แหวนอยู่แล้วค่ะทุกคนฟังนะทุกคนสังเกตนะอ่ะ ใครที่เจอครูหรือใครที่อยู่ในไลฟ์ครู ตลอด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 มาเป็นเวลา สี่ถึงห้า ปีทุกคนจะสังเกต ว่าครูไม่เคยที่จะไม่ใส่แหวนน้อยมากถ้าวันไหนที่ถอดแล้วแต่งหน้าในไลฟ์แล้วลืมใส่นั่นแหละก็คือแต่ต้องใส่ไม่มีวันไหนไม่ใส่ทุกคนฟังให้ดีสำหรับคนที่ไม่มูนะไม่มู จับตาดูค่ะให้คุณหาแหวนนะคะที่คุณมีที่คุณมีอยู่มีอยู่ในตู้เก็บไว้หรือว่าใส่อยู่ประจำอยู่แล้วทุกคนฟังนะถ้าคุณใส่แหวนนิ้วกลาง แต่ต้องใส่ทุกวัน ฟังให้ดีนะคะ ชีวิตจะพลิกจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเพราะพลังอำนาจนิ้วกลางทุกคนฟังนะไม่ได้ไม่ได้แบบหยาบนะคะนิ้วกลางก็นิ้วเราอะค่ะทุกคนนิ้วกลางมันเป็นนิ้วที่ยังไงมันก็ยาวที่สุด มันเป็นนิ้วผู้นำมันเป็นนิ้วทรงพลังมันเป็นนิ้วเรียกทรัพย์ ใครก็ตามมีแหวนอะไรก็ช่างค่ะ มือไหนก็ได้ค่ะมือขวามือซ้ายแล้วแต่เลยนะคะขอให้เป็นนิ้วกลางให้เอาแหวนที่คุณมีมาใส่นิ้วกลางไม่ได้มูนะคะเพราะเขาเป็นเครื่องประดับ นะสำหรับคนไม่ชอบมูแต่ครูก็เชื่อว่าคุณมีแหวนอยู่แล้วนะคะคุณมีแหวนอยู่แล้วค่ะคุณใส่แหวนอยู่แล้วแค่คุณเลือกเฉยๆค่ะว่าคุณจะใส่แหวนนิ้วไหน นะคะอ่าใครที่ใส่อยู่แล้วนะคะทุกคนฟังให้ดีนะคนที่ใส่แหวน นิ้วกลาง ช่วงที่คุณใส่ ทุกคนเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าให้นวดนิ้วให้นวดอะไรประมาณนี้ค่ะจริงๆแล้วนิ้วเราอะค่ะมีพลังงานทั้งนิ้วทั้งฝ่ามือทุกอย่างมีพลังงานเขาสามารถทำให้เราแข็งแรงได้นะคะต่างๆเหล่านี้แต่พลังงานอีกด้านหนึ่งอะค่ะเขาบอกว่ามืออะค่ะเป็นมือที่มีพระคุณกับพวกเราทำมาหากินเป็นมือที่ เราอะค่ะจับของเข้าปากนะคะอ่า ต๋อมต๋อมอะไรนะ ต๋อมใส่นิ้วกลางมานานละใช่สังเกตชีวิตตัวเองนะคะใครที่ใส่แหวนนิ้วกลางแต่ใส่ทุกต้องใส่ทุกวันนะคะวงเล็บไว้ด้วยนะคือใส่ ให้บ่อยที่สุดในหนึ่งปีอาจจะลืมใส่แค่วันสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องมีความประสงค์ว่าจะต้องใส่ตลอดนะคะตอนอาบน้ำก็ถอดตอนอะไรก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าให้สังเกตนะคะชีวิตเราอะค่ะจะดีขึ้น ไม่ว่าด้านไหนก็ตามให้สังเกตบางทีมันจะดีด้านนี้ด้านการงานบางทีมันดีด้านการเงินด้านโชคลาภด้านครอบครัวด้านอะไรแบบนี้ด้านสุขภาพทุกคนมันจะดีเพราะว่านิ้วกลางอะค่ะบ่งบอกถึงความโชคดีเพราะมันยาวที่สุดมันเป็นนิ้วผู้นำถ้าเรานำแหวนมาใส่นิ้วกลางบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำความโชคดีการนำพาสิ่งที่ดีโชคลาภ นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ใช่เรื่องมูนะคะนี่คือเรื่องจริง ครูบอกเลยว่าคือเรื่องจริงเพราะเรามีแหวนกันอยู่แล้วเรามีเครื่องประดับอยู่แล้วแต่เราแค่เลือกใส่นิ้วที่มันถูกต้องเห็นไหมแค่นั้นเองค่ะ อ่ะสองค่ะ นิ้วชี้ สมมุติว่าครูหนูไม่มีแหวนที่มาใส่เอ่อนิ้วกลางนิ้วนางอะไรยิ่งนิ้วนางหนูยิ่งไม่มีอะไรแบบนี้นะคะเออ ใส่ตลอดเหมือนกันค่ะใช่ไหมทุกคนสังเกตชีวิตตัวเองนะถ้าครูไม่พูดคุณก็จะไม่สังเกตแต่ถ้าครูพูดคุณลองสังเกตนะว่าเฮ้ยเงินคุณเพิ่มไหมงานคุณดีขึ้นขึ้นไหมคุณได้ขยับตำแหน่งไหมหรือคุณมีลูกน้องเพิ่มไหมหรือคุณมีทีมงานเพิ่มไหมหรือคุณมียอดขายเพิ่มไหมให้คุณสังเกตเพราะใส่นิ้วกลางตลอดพลังงานนะคะมันจะนำนะคะมันจะนำมันจะนำเราไปในความสำเร็จทีนี้สมมุติเราไม่มีล่ะ เรามีแต่เราใส่ได้นิ้วชี้ทุกคนฟังนะคะการใส่แหวนสองนิ้วพี่ลุงจะจะรู้นะคะพี่ลุงพี่ป่านจะรู้ว่าครูใส่แหวนสองนิ้วแบบนี้ตลอดนะคะไม่มีน้อยมากที่ใส่แหวนนิ้วเดียวครูจะใส่แหวนแบบนี้ตลอดนะคะจริงๆแล้วมันเป็นเคล็ดลับทุกคนมันเป็นเคล็ดลับ คืออะไรคะซื้อตายไม่ใช่ แม่หมอนะคะไม่ใช่ค่ะทุกคน นิ้วชี้นะคะบ่งบอกถึงการที่เราอ่ะได้ดั่งใจทุกคนไม่ใช่แบบเฮ้ยชี้คนนั้นชี้คนนี้ต้องทำอย่างฉันไม่ใช่นะคะทุกคนเข้าใจผิดนะนิ้วชี้นะคะทุกคนเป็นนิ้วที่ได้ดั่งใจฟังนะคะสมมุติว่าเราอะค่ะ ตั้งเป้าว่าเราอะปีนี้ขอสักล้านหนึ่งสมมุตินะคะ นิ้วเนี้ยจะเป็นนิ้วที่เหมือนเรา เสกอะค่ะได้ดั่งใจนะคะเพราะฉะนั้นนิ้วชี้จะเป็นนิ้วที่บ่งบอกว่าได้ดั่งใจนะคะ